ก็สั่งมา เหมียนสาวนะครับเหมียนสาวต้มกัว นะฮะ ก็อันนี้ครับตามเมนูสั่งมา ลองดู ราคาก็ ห้าหมื่นดงนะครับแต่ว่า flight inter เขาจะเก็บ surcharge เพิ่มอีกสองหมื่นดงก็เป็นเจ็ดหมื่นดงนะฮะ หมื่นหนึ่งก็ประมาณสิบห้าบาทนะครับ นี่เหมียนสาวนะครับอะไรอย่างนี้เหมียนสาวตมกัวก็คือ ภาษาอังกฤษก็ crab and shrimp stir fry noodle นะครับแต่ว่า จริงๆเนี่ยมันเป็นเส้นวุ้นเส้นนะครับจริงๆภาษาอังกฤษเขานิยมใช้คำว่า glass noodle นะครับ หรือว่าเส้นแก้วเส้นใสอย่างนั้นมากกว่า ก็ นะครับเหมียนสาวโตกัว เดี๋ยวมาดูกันเป็นไง
Mọi người chín giờ sẵn sàng. Thì đến mười một giờ mọi người sẽ tới anh chị mình tới.
ก็มีอุปกรณ์การกินนะมีซอสไฮนะครับ แล้วก็มี น้ำปลานะครับน้ำปลาน่ารักมากอยู่ใน แพ็กเกจนะครับน้ำปลา
Mọi người luôn phải săn trước một ngày, tại ngày kia là đi sớm.
เป็นรูปปลาด้วยน่ารักดีครับ นี่ครับมาเหมียนสาวก็อยู่ในแพ็กเกจ เป็นห่อฟอยล์นะเป็นห่อฟอยล์แบบหนาที่สายการบินก็ใช้เพราะว่าอันนี้มันจะอุ่นได้เลยนะครับ อ่า ยุงคม อ่าจอตัว แบบล้ำ <laughs> กำเมิน ผมขอเขาน้ำปลานี่เป็นสองเป็นอย่างนี้มา สวยดีครับแพ็กเกจสวยน่ารักครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ นี้ก็มาที่ของเราต่อครับเหมียนสาว เดี๋ยวจะ ให้ดูหน้าตาครับเนี่ยครับ ก็จะมี มีเหมียนนะครับเหมียนก็คือวุ้นเส้นนะครับอ่าไป ไปเวียดนามเนี่ยเจอเหมียนเนี่ยก็คือวุ้นเส้น อันนี้อย่าสับสนกับภาษาจีนนะภาษาจีนเนี่ยเมี่ยนก็คือบะหมี่นะครับ แต่ว่าเหมียนเนี่ยก็คือวุ้นเส้นนะครับ อันนี้ก็จะมี เนื้อเนื้อหมูด้วยมาอันนี้เป็น รู้สึกเนื้อหมู เนื้อหมูอย่างเงี้ยหมูสับอย่างเงี้ยภาษา เวียดจะเรียกว่า thịt băm อันนี้อ่าได้ละ thịt băm băm thịt băm อ่า thịt băm ก็คือพวกเนื้อสับหมูสับอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ละแห่ง
Hành tây.
แห่งไตนะฮะ อ่าหอมก็แห่งไตนะฮะอันนี้ล่ะการอสการอสก็คือการอสก็คือแครอท นี่ก็โตมนะโตมก็กุ้ง แต่ผมไม่เห็นปูนะไม่รู้ปูอยู่ไหนเป็นวิญญาณมานะ ครับในวุ้นเส้นก็จะออกแห้งๆหน่อยนะฮะแล้วก็หมูสับนะฮะ ก็ ถ้าทางจะกินลำบากเหมือนกันไม่ใช่กินลำบากคือ มันจะ คลุกลำบากนะครับก็คงต้องกินไปอย่างนี้ไปนะฮะ ก็มาให้ดูหน้าตาแล้วครับ นะฮะ เดี๋ยวไม่เชื่อว่าอยู่บนเครื่องบินก็ต้องถ่ายให้เห็นนี่ครับปีกเครื่องบิน มันย้อนแสงหน่อยนะครับนะฮะ แล้วพบกันใหม่นะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ ก็เอาเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ นี่ก็เหมียนสาวต้มกัวนะฮะ ภาษาเวียดนามนะครับ ก็ วุ้นเส้นผัด ปูกุ้งนะฮะแต่ว่าผมไม่เห็น มีปูมาด้วยนะครับ